มาเบิงเรื่องของลิซ่ากันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นซุปตาระดับโลกนะคะเพิ่นเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะนะคะน้องลิซ่านี่แหละนะคะเพิ่นอยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้เนาะอยู่ในวงแบ็คพิงบัดที่นี่เพิ่นกลับมาเที่ยวบ้านค่ะมาเที่ยวที่ประเทศไทยเพิ่นเคยมาสร้างกระแสที่หนึ่งแล้วนะคะมายืนกินลูกชิ้นอยู่ที่บุรีรัมย์ขายดิบขายดีแฮงนะคะบัดที่นี่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเพิ่นมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเวลาเพิ่นมานะคะคุณผู้ชมเพิ่นใส่ผ้าซิ่นที่นี่
ล่าสุดนี่ ค่ะ อืม
ผ้าซิ่นลายขอนาคค่ะคุณผู้ชมเพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็ไปเที่ยวที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะไปเที่ยวหลายหม่องค่ะคุณผู้ชมก็เฮ็ดให้กระแสตอนนี้นะคะขายดิบขายดีแฮงค่ะเรื่องของผ้าไทยนะคะซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีตอนนี้เพิ่นก็ออกมาขอบคุณนะคะน้องลิซ่าหรือว่านางสาวลลิสามโนบาลที่เฮ็ดให้ผ้าย้อมครามหมักโคลนนะคะผ้าพื้นเมืองทอมือจากตลาดบ้านนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นที่รู้จักแก่สายตาของชาวโลกเฮ็ดให้กระแสนะคะตอนนี้มีคนมาติดตามซื้อไปสวมใส่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่ลิซ่าเพิ่นได้มีการโพสต์ภาพการไปไหว้พระนะคะอยู่ที่อยุธยากับหมู่ของเพิ่นนี่แหละค่ะเพิ่นก็มีการโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะเจ้าตัวของเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็สวมใส่ผ้าไทยจากร้านชานเรือนนะคะตลาดผ้าบ้านนาขาจังหวัดอุดรธานีซึ่งก็เป็นร้านขายผ้าไทยของดาราสาวเดียนาฟรีโปนะคะพี่สาวคนสนิทของลิซ่าเมื่อวันที่5มิถุนายนที่ผ่านมาก็ส่งผลให้มีประชาชนนะคะเดินมาตามรอยลิซ่าค่ะสั่งซื้อผ้าซิ่นและก็เสื้อแบบเดียวกันกับที่ลิซ่าสวมใส่นะคะจากร้านชานเรือนนาคาตลาดบ้านนาคาจำนวนมากตอนนี้ต้องบอกว่าผลิตไม่ทันแล้วนะคะคนที่สั่งทอนะคะต้องรออย่างน้อย1เดือนซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเพิ่นก็ได้ออกมาขอบคุณนะคะน้องลิซ่านางสาวลลิสามโนบาลที่เฮ็ดให้ผ้าย้อมครามหมักโคลนจากร้านชานเรือนนาคาตลาดบ้านนาคาอำเภอเมืองอุดรธานีเป็นที่รู้จักแก่สายตาของชาวโลกเฮ็ดให้เกิดกระแสนะคะมีคนติดตามมาซื้อผ้าที่น้องลิซ่านี่ล่ะสวมใส่ตอนนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชมขายนะคะคือมันบ่มีให้นะคะตอนนี้เพราะว่าผลิตบ่ทันแล้วนะคะผู้ใดอยากได้ก็คือไปสั่งไว้ประมาณเดือนกว่าๆก็จะได้ผ้านะคะซึ่งจังหวัดอุดรธานีตอนนี้มีกลุ่มที่ทำการทอผ้ากว่า500กลุ่มมีสมาชิกนะคะจำนวน 2,500 คนมีรายได้จากการจำหน่ายผ้านะคะในปีที่ผ่านมา 3,000 กว่าล้านบาท และจังหวัดอุดรธานีค่ะได้มีการส่งเสริมเพิ่มทักษะให้กับกลุ่มอาชีพอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะการอบรมให้ความรู้ด้านการย้อมสีธรรมชาติเพื่อให้ได้ผ้าที่มีความสวยงามและก็เป็นการลดการใส่สารเคมีให้มันสอดคล้องกับกรอบแนวคิดนะคะสิ่งทอรักโลกหรือว่า BCG Model แล้วก็เชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะซื้อผ้าย้อมครามหมักโคลนของอุดรธานี นะคะ โทรไปที่เบอร์ 0989964465 นะคะ หรือว่าติดต่อผ่านทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี 042-221-592 ก็ได้คือกันค่ะ คุณผู้ชม เป็นจั่งใดคะ กระแส
อันนี้คือร้านชานเรือนนะคะ
มาแรง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือ เป็นคุณสุวิมล ชัยวงศ์นะคะ อายุ 61 ปี เป็นแม่ของน้องเดียนา
ค่ะ
ดาราสาวช่อง 3 นั่นแหละค่ะ เจ้าของร้านชานเรือนนะคะ เพิ่นก็บอกว่าตอนนี้นะคะ ชุดที่ลิซ่าใส่นะคะ เป็นผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโคลนนะคะ ลายขอนาคที่คุณกุ้งบอกไปนะคะกระแสก็มาแฮง
ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานนะคะ ลายนี้เป็นลายโบราณนำที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นทอเอาไว้ เอาไว้ใส่เวลามีงานบุญนะคะ มีงานบุญ มีงานมงคล แล้วก็ประเพณีต่างๆ หลังจากที่น้องลิซ่าได้ใส่นะคะ ได้โพสต์ภาพการไปไหว้พระลงในอินสตาแกรมส่วนโตนะคะ ที่ต้องบอกว่าคนเห็นทั่วโลก แล้วก็เป็นกระแสฮือฮาตอนนี้ ยอดสั่งเข้ามาถล่มทลายค่ะคุณกุ้ง
ค่ะ
ผ้าบ่มีในสต็อกนะคะ ต้องรอเป็นเดือนนะคะ สำหรับผู้ใดที่จองไว้นะคะ ส่วนราคาหลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วราคาชุดที่ลิซ่าใส่นี่ราคาแพงบ่ อยู่ที่เท่าใดนะคะ ตกอยู่ที่ชุดละ 2,800 บาท ทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ ซึ่งปัจจุบันต้องบอกว่าผ้าไทยเนี่ยค่ะ สามารถที่จะใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ นี่คือเจ้าของร้านเพิ่นนะคะ คือใส่แล้วบ่เฒ่า คือแต่ก่อน แต่ก่อน
ค่ะ
สิมีความเชื่อว่าเวลาใส่ผ้าไทยแล้วใส่แล้วย้านมันเฒ่า ใส่ออกมาแล้วย้านบ่งาม ตอนนี้สามารถที่จะใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ และกระทั่งร้านเพิ่นก็ขอบคุณนะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ ที่สำคัญนี่เพิ่นอยากชวนเชิญนะคะ ชวนมาเที่ยวตลาดผ้าบ้านนาข่านะคะ ทางจังหวัดอุดรธานี ในฐานะที่ดิฉันเองก็เป็นคนอุดรธานี ต้องบอกว่าตลาดหม่องนี้นะคะ เกิดขึ้นมาก็เห็นโลดคุณกุ้ง
ค่ะ
เพิ่นสร้างมาตั้งแต่ปี 2517 นะคะ 40 ปีที่แล้วนะคะ ตลาดผ้านาข่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี